แม่จ๋า
หืม
เห็นไอ้ตัวนี้ไหม
ไม่เห็น
เฮ้ย
โอ๊ยเกะกะ จะทำงาน
อยู่ข้างบนนะปะ
ไม่มี
ไปก็ได้
อะไรของเขาเนี่ย โอ๊ย ทำอะไรไว้เนี่ยไม่รู้จะเก็บ
โอ้เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
ติดโคมไฟ
มันสวยตรงไหน
สวยดีเนี่ย
ไปเปลี่ยน
ฮะ เพิ่งติดเองนะ
มันไม่ได้เลย โอ้ ถูบ้านแค่นี้ยังไม่สะอาดเลยไม่ได้เรื่อง อะไร
ตบยุง
พ่อ กระเบื้องที่พ่อซื้อมาวันนั้นอะมันลื่นมากเลยนะเมื่อกี้เกือบล้มในห้องน้ำแล้วไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย แต่เราเพิ่งปูไปเองนะ
แต่อันตรายไง
เฮ้ย
เพลินเล่นเหรอเปลี่ยนกระเบื้องทำไมเปลืองตังค์ใช้น้ำยาจระเข้กันพื้นลื่นดีกว่าน้ำยากันพื้นลื่นรายแรกจำหน่ายยาวนานกว่า สามสิบ ปีกันลื่นด้วยมาตรฐานสากลด้วยค่า ดี ซี โอ เอฟ จากเครื่องวัดแรงเสียดทานบนพื้นผิวใช้ได้กับกระเบื้องทุกชนิดยกเว้นกระเบื้องสระว่ายน้ำใช้ครั้งเดียวฝืดนานนับปีใช้เหอะอย่าคิดมากทำเองได้ใช้เวลาไม่นานอ่ะรับไป วิธีใช้กันง่ายง่ายทำความสะอาดพื้นเช็ดให้แห้งสนิทเทน้ำยาบนฟองน้ำชโลมเบาๆให้ทั่วทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออกแค่นี้เรียบร้อยทำความสะอาดพื้นได้ปกติ
พ่อจ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะ พื้นไม่ลื่นแล้วดีจัง
รู้เงี้ยใช้น้ำยาจระเข้กันพื้นลื่นตั้งนานแล้ว ออกอกนะ
<laughs>
บอกเลยใช้เหอะจะได้ไม่ต้องคิดมากกังวลเรื่องพื้นลื่น